สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูบ้านๆที่อร่อยโดนใจครับ นั่นก็คือปลาสลิดแดดเดียวต้มกะทิ หรือบางคนจะเรียกว่าต้มข่าปลาสลิดก็ได้ครับ เมนูนี้ทำไม่ยาก รสชาติละมุนละไม เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับปลาสลิดแดดเดียวต้มกะทิ หรือว่าต้มข่าปลาสลิดครับไปทำด้วยกันดีกว่า วัตถุดิบในการทำเมนูนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เริ่มต้นที่ปลาสลิดแดดเดียวนะครับนำมาทอดนะครับ แล้วแกะเอาก้างออกนะครับ หั่นเป็น4ชิ้นแบบนี้นะครับ ผมใช้7ตัวนะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางนะครับ ล้างให้สะอาด แล้วก็ผ่าครึ่งนะครับ วันนี้ผมใช้เห็ดฟาง 500 กรัมครับ แล้วก็ตามด้วยชุดต้มยำครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง แล้วก็พริกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผักหอมๆที่จะโรยวันนี้ผมใช้ผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยนะครับ ใครมียอดมะขามอ่อนนะเพิ่มยอดมะขามอ่อนได้นะครับ อร่อยเชียวและวันนี้ผมก็ใช้กะทิขวดนะครับ ใครมีกะทิสดใช้กะทิสดก็ได้นะครับ วันนี้ผมใช้ 500 มิลลิลิตรครับ ทีนี้เราไปต้มข่าปลาสลิดด้วยกันครับไปทีนี้ก็นำกระทะขึ้นเตานะครับ ลงกะทิก่อนเลย ผมจัดไปเลยนะครับ1ขวด แล้วก็เติมน้ำล้างขวดกะทินะครับ น้ำที่ผมใช้ครึ่งขวดนะคุณ ทีนี้ก็ลงเครื่องต้มยำได้เลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องรอกะทิเดือดนะครับ ปรุงรสได้เลยครับ ผงปรุงรสนะครับ1ช้อนชา ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตามด้วยเกลือป่นนะครับครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะก่อน แล้วก็เติมความเปรี้ยวจากมะขามเปียกนะครับที่คั้นไว้นะฮะ1ทัพพีเลยนะครับ ทีนี้ก็รอกะทิของเราเดือดครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันครับ เอาละกะทิของเราเริ่มเดือดแล้วครับ โอ้โหคนกลิ่นหอมมากจริงๆ เมื่อเราปรุงรสแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด ความเค็มได้ความเปรี้ยวได้นะครับ ความนัวจากกะทิได้นะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากจริงๆ เมื่อเราได้รสชาติที่เราชอบแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลงปลาสลิดที่เราทอดไว้นะครับ นี่ และก็ตามด้วยเห็ดฟางได้เลยครับ ทีนี้ก็ต้องเคี่ยวไปอีกสักหน่อยนะครับ ให้เห็ดฟางของเราสุกนะครับ แล้วให้ปลาสลิดของเรานุ่มนะครับ ปิดฝาสักหน่อยครับ เอาละเดือดแล้วครับแช่ง นี่คุณกลิ่นหอมมากจริงๆ เห็ดของเราสุกแล้วด้วยครับ ดูสิฮะคุณ โอ้โห น่ากินว่ะเมนูแบบนี้ทำง่ายนะครับ ทีนี้ก็จบท้ายด้วยผักชีฝรั่งนะครับโรยลงไปเพิ่มความหอม ใครมีใบมะขามอ่อนก็ใส่ตอนนี้ได้เลยนะครับ ใบมะขามอ่อนก็จะให้รสที่เปรี้ยวหอมอร่อย เอาละไปจัดจานกันดีกว่าครับน่ากินเสร็จแล้วครับ กับต้มข่าปลาสลิดทอดนะครับ หรือบางคนจะเรียกว่าต้มกะทิปลาสลิดก็ได้เช่นกันครับกลิ่นหอมฟุ้งเลยไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า
หนูเอ้ย
ครับ
มากินข้าวด้วยกันกับแม่แล้วเนี่ย
ครับ
ต้มปลาสลิดอย่างอร่อยเลยลองชิมดูแล้ว
ปลาสลิดต้มกะทิ
ต้มกะทิ
ครับบางคนก็จะเรียกว่าต้มข่าปลาสลิดก็ได้เนาะ
ได้
เสร็จแล้วครับหมูแดดเดียวทอดหอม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 เลยครับ
ส่วนของผมนะครับขาดไม่ได้เลยบ้านผมเนี่ยน้ำพริกนะครับเป็นน้ำพริกตาแดงนะครับแล้วก็ใส่ปลาจ่อมลงไปหน่อยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจะได้รสชาติที่แตกต่างไปแซ่บมากคุณแม่กินไม่ได้
ไม่ได้อะ
หนูขอแล้วส่วนของวุฒิชัย <laughs> วุฒิชัยมันกลัวนี่อยู่ <laughs> แม่ชิมให้หนูหน่อย วันนี้ทำรสชาติแบบละมุนละไมนะไม่เผ็ดนะครับวุฒิชัยอาชามาลูกปลาสลิดทอดเอาก้างออกแล้วแล้วก็มาแกงนะครับแกงกะทิลุยเลยลูกมากินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
แหมจะลืมเรียกเหรอ <laughs> แต่คุณแม่เรียกไปแล้วเนาะ
ไม่ เรียกแล้ว อร่อยนะหนูไม่เชื่อลองสิไม่เชื่อลองมากินกับแม่ดิ
มีหลายๆคนเลยอยากมากินข้าวกับแม่จริงครับก็กินง่ายอยู่ง่ายอย่างเราอะเนาะ คุณเนื้อปลาสลิดมันดูดไปในน้ำพริกเนาะ
อร่อย หอม
ครับเสียดายผมลืมไปเก็บใบมะขามอ่อนถ้าใส่ใบมะขามอ่อนด้วยนะโอ้โหเข้ากันเลย
ใส่ใบมะขามอ่อนก็อร่อย
คุณเห็ดฟางหนึบหนับนุ่มๆใช่ไหม
ครับ
รสชาติมันละมุนละไมอ่ะไม่มีอะไรโดดนะครับมีความหอมนัวของกะทินะครับมีความมันๆอยู่ละแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆ
ได้
ขอบคุณครับ
ครับส่วนนี้ก็คือมะระขี้นกนะฮะจ้ำเลยทีเนี้ย เสียดายคุณแม่กินไม่ได้
เห็นไม่ขนลุกเลย
<laughs> ตอนเย็นๆผมเห็นแม่ชอบดูรายการอะไรนะปัญญาปันสุขละ
ปัญญาปันสุข
รายการนี้เป็นรูปแบบไหนอะ
ปัญญาปันสุขหรือก็เขาแจกจ่ายของที่คนจนอ่ะเจที่จนแล้วก็พิการมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
น่ารักบริจาคทีเป็นแสนนะ
อ่า
100,000 200,000ทีก็แสนก็กว่า
วันนั้นเห็นคนที่อะไรนะทำงานบนเครนใช่ไหมฮะ แล้วก็ขาโดนทับอ่ะ
ขาพลาดลงไปก็เหล็กเครน
ครับ
มันบดเอามันบี้เอาไงจนขาเนี่ยแตกเละเลยกระดูกอ่ะ
แตกละเอียดเลย
อืม
โอ้โห
น่าสงสาร
แต่ผมว่ารายการนี้ดีนะของคุณปัญญาเนี่ย
อืม
ให้กำลังใจกันดี ผมเคยดูอยู่ครั้งหนึ่งแต่ดูใน YouTube นะเป็นเด็กตัวใหญ่คนหนึ่งที่ขายผัดกะเพราอ่ะ แต่ผมเชื่อว่ารายการนี้คนดูเยอะ
โอ้คนดูเยอะ
คุณผู้ชายเคยดูไหม
เคยครับ มานั่งดูกับยายอยู่ครับ
แล้วก็ซูเปอร์เทนอีกแม่ก็ชอบ
อืม
คุณแม่ผมมาเป็นแฟนรายการของ Workpoint นะ ชอบทุกรายการเลยเนาะ
ชอบทุกรายการนะ
ซุปเปอร์เทนก็ดีเด็กๆเก่งเชียวซุปเปอร์เทนเนี่ย
เด็กๆก็เก่งโห พูดภาษาอังกฤษเปี้ยเปี้ยเปี้ย
ครับไม่หมดนี่ก็ดี
ไม่หมดนี่ก็รวยกัน
<laughs> และอาร์ตก็รวยแล้ว
ไหนไอ้ก็รวยไอ้
ลีโอก็รวยแล้ว
ลีโอก็รวย นี่ยังไอ้โฟกัสที่คนจะได้ไปถึง200หรือเปล่ามึงนะ
เรามารอลุ้นกัน
200สมัยอ่ะ
แต่น้องเขาก็เก่งนะโฟกัสใช่ไหม คุณแม่ทองย้อยเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวจริงของ Workpoint นะจริงๆนะ
ตอนเช้าเปิดปุ๊บก็ฟังรายการเนี่ย
ครับ หน่อไม้ต้ม โอ้โห วุฒสักหน่อยไหม
เอาครับ
ลองดูไม่เผ็ดมาก จะได้ชินนี่กินนี่ด้วย รับรอง เป็นไงขมไหม
ไม่ขมครับ
มันตัดรสกันได้ดี ฝน
ชอบผมชอบนะ
ช่วงนี้พอฝนลงหน่อยก็มีหน่อไม้อ่อนๆออกละเขาไปเก็บในป่ามาขายแล้วเนี่ย เอาละครับผมกินง่ายอยู่ง่ายวันนี้นะครับปลาสลิดต้มกะทิหรือว่าจะเรียกว่าต้มข่าปลาสลิดก็ได้เนาะและถ้าเกิดว่าบ้านใครมีใบมะขามอ่อนนะครับโรยลงไปด้วยรับรองเข้ากัน
ใส่ใบมะขามอ่อนมันดีจัง
เข้ากันนะดูเนาะ
เข้ากัน
รสชาติแบบนี้แม่ให้ผ่านไหมจ๊ะ
ผ่าน
อยากให้ทุกคนลองทำไหม
อยาก
ทำไม่ยากเลยอ่ะแล้ววุฒิชัยให้ผ่านไหม
ผ่านครับ
นานๆจะได้กินของแบบนี้เนาะ
ครับ
ปลาสลิดเนี่ยครับทำเมนูหน่อยก็อร่อยใช่ไหมวุฒิชัย
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอโม้ยาวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
หนูเอ้ย
ครับ
อิ่มไหมยังอะลูก <laughs> เดี๋ยวแม่ขอเวลากินนิดหน่อยนะ
เมนูนี้อร่อยโดนใจไหมจ๊ะ
อร่อย โดนใจ
อยากให้คนอื่นทำไหม
อยากให้ทำกันเนี่ยทำก็ไม่ยาก ได้ปลาสลิดสัก2 ตัวนะมาทอดแล้วแกะก้างให้เอี่ยม
ครับ
ต้มน้ำกะทิ
ครับ
ถ้ามี ใบมะขามอ่อนยังดีใหญ่เลย ลูดใส่ไปเลย
แม่ครัวเอกงานวัดเนี่ยคนนี้แหละ สวัสดีครับน้านิววันนี้นะครับสินค้าก็คือขนมนะครับที่สั่งให้เด็กๆเอามาส่งแล้วนะครับวุฒิชัยก็เพิ่งเลิกเรียนใช่ไหม
ครับผม
แล้วหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจุฬารัตน์เทศดีค่ะ
เด็กหญิงจุฬารัตน์แค่ดีเรียนชั้นเดียวกันด้วย
ค่ะ
ที่โรงเรียนมีเด็กนักเรียนกี่คน
11 คนค่ะ
11คุณครูกี่คน
รวมทั้งหมดทั้งโรงเรียนมี12 คนค่ะ
เอาคุณครูประจำชั้นสิ
ครูประจำชั้นมีคนเดียวค่ะ
หนูเอามือลงได้แล้วลูกดีนะนิวนะครับนะนิวเนี่ยเขาส่งขนมมาให้วุฒิชัยบอกว่าให้แบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยก็คือเป็นช็อกโกแลตที่เป็นบราวนี่ชิมได้เลยคนละชิ้นครับเลยลูกเร็ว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  เออ ลองเลยลูก เออน้องว่าชอบกินช็อกโกแลตไหมลูก
ชอบค่ะ
เออแล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
วุฒิชัย
อร่อยครับ
ได้กินของอร่อยอีกแล้ว และเพื่อนๆอีก10 กว่าคน
ครับ
สรุปว่าวุฒิชัยเดี๋ยวจะไปแบ่งเพื่อนทุกคนเลยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แบ่งคุณครูด้วยป่ะ
แบ่งครับ
โอเค ถ้าอร่อยแล้วได้รับของขวัญจากนานิวแล้วทำไงดี
ขอบคุณครับน้านิว
สรุปว่าได้รับสินค้าแล้วนะครับ เด็กๆชอบมากครับน้องนิวครับ ขอบพระคุณมากจริงๆที่เอื้อเฟื้อนะครับ สรุปว่าอร่อย
อร่อยครับ
ขนมร้านนี้อร่อย
อร่อยครับ
ร้านนี้ควรบอกต่อไหม
ควรครับ
เพราะอร่อยใช่ป่ะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวตาจะบอกต่อว่าร้านนี้อร่อย อ่ะชิมให้หมดชิ้นเลย มาโอ้โห เต็มคำ <laughs> เอาละฮะขอบคุณมากครับน้องนิวครับ ขอบคุณมากจริงๆมันเป็นของโปรดของพวกหนูอยู่แล้วเนาะ
ครับช็อกโกแลตเน้น
ใช่ไหมน้องว่า
ค่ะ
คุณครูประจำชั้นชื่ออะไรลูก
ครูกบค่ะ
จะเอาไปฝากครูกบไหม
เอาไปค่ะ
โอเคฮะขอบคุณมากครับน้องนิวขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับน้านิว
ชื่นใจมากอร่อยใช่ป่ะ
อร่อยครับ
เอาละได้กินกันทุกคนแน่นอน ขอบคุณมากครับ